สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนลงมาหลุมหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเมื่อนี้เข้าป่าเข้าดงหาอยู่หากินนางอ้นเบากะนา น้องทองแม่น้อย พากันมาขุดจิหล่อพี่น้อง มาแถว แถวลุงพงนี่แหละ ถามข่าวข่าวลุงพงก่อน น้องพรเด้ชวนเราไปขุดนำ ข่อยกับนางทองสิขุดบ่ไหวสองคน ลุงพง พรเด้
ทอดไปนะ
ฮะ
ทอดไป ไปหัวแล้วเขา
ไปใส่ เห็ดหัว
เออ
เห็ดอยู่นี่บ่อยู่นี่ใกล้ๆนี่
นี่อ่ะ
โอ้เขาเงินเมาบ่
เขาเฮ็ดเมา เขาเฮ็ดเมาแล้วบ่แล้วเขาอย่างใด
เออ
เขามาแล้วเขาบ่ให้
เออเออเออ
แล้วหูเขาเน้นสั่งหูแล้ว
เห็ดพี่ช้างอยู่เห็ดพี่ช้างกินในหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะบ่เนี่ย
นี่ไง
หนึ่งแหละ
แล้วขึ้นเอา
เออ มักหุ่งลืมเอามาให้
ขึ้นจะกิน ขึ้นจะกินกาแฟอยู่
เอาขึ้นจะกินกาแฟ
เออจะขึ้นไปหา
เพื่อนเขาบ่มีคนอยู่แล้วเขาอัดห่านไว้แหละ
อ๋อ
ป้าซองกาแฟเขานะพรบ่อยู่เนาะ
ผมบ่อยู่
อันเสียมเราได้ซะ
เสียมันเอาไปคุละหูแล้ว
เออข่อยเราก็อยากมีเสียมเนี่ยเสียมมันนี่ได้ซะ
ไอ้
มันเลิกบ่มันใหญ่โพดบ่
บ่แม่มันเลิก มันหักคนจะมันออกสิตายคนจะไปจอดอยู่
บ่
เออ
ไปก่อนเด้อซะเด้อ
อ่า
ไปผู้แหละเลาะหาหาพรผู้แหละอยู่ลุ่มผู้แหละพรเพิ่นไปหับจ้างเด้อพี่น้อง หับจ้างงานเฮ็ดลักหัวให้เขาขุดลักหัว หาเงินซื้อข้าวกินพี่น้องเอ้ย เออลุงพงคงกินเหลืออยู่บ่ ปลาดุกเจ้าเด้
ยังครบสองตัว
เออยังกบสองตัว ปลาดุกเราหันหมดแล้วเราว่ะ ซื้อซอยพอวันเนี่ยเด้อพี่น้องปลาดุกกบพอวัน ซื้อซอยเพิ่นแน่ พูนนางอ้น บอกกันหน้าแม่น้อยพากันมาลุยป่า ขุดจิโลหาอยู่หากินหน่อไม้หน่อมันเต้าลุงผงเนี่ย แต่กระบาบเราได้ พูน ฝนตกยามฝนกดกับบ่ได้เผากับบ่ได้ กับบ่ได้เผานี่เด้ ของเราเนี่ย น้ำไหลบ่นะ อ๋อคักอะไรเนาะ เออน้ำงามอะไรอ้น โอ้หมื่นได้น่ะได้หมื่นได้น่ะ เฮ้ย เออ อ่าระวังได้เนาะ
จะสะอาดได้ยามนี่นะ
สะอาดยามนี่มันมันยามแรกอ่ะมันยามผล
โอ้นั่นมัน
หน่อไม้มันมีบ่น่ะ น่ะ
เยอะกันเลย
ไปซอกไปหามึงดู เอาข้ามหัวคุณละบ่น่ะ ท้อง ทงตีนคอยคอยเสียจังได้วะ ถอดก่อนดีกว่าเนาะ ถอดทงตีนก่อน หาคนในท้องเลิกบ่น่ะ เอ้ยตายโลดตายโลดบัดนี้ อ่ะ เออมันบนเลิกๆจะโอ้ยตื้นๆนึงพี่น้องเอ้ย ย่างพอได้อยู่
เป็นน้ำเยอะหน่อย
ไป ว้า <laughs> ลุยลุยลุย น้ำพี่น้องป้าต้อง น้ำไหล น้ำสะอาดไหล ธรรมชาติอะไรมื่นบ่ท้อง อืมบ่มื่นปานใดเนาะเออคุดคุดเออนึงต้องเฮ็ดทางให้ค่อย เอาสบายดีลุงป้าก่อน
สบายดีจ้าปลาลูก
ป้าเขาอดเด้
ต้นไปก่อนเลย
ไปก่อนละกะตาเขาเด้อ
เบิ่งได้อยู่บ่
เบิ่งได้ พ่อ อ่ะจับป้อมไปก่อน จับเป็นเพิ่งไป หน่อไม้เอาเอาหน่อไม้อะไร โอ้ยลึกดึงไปทำกันเลยอะไร
อ่ะ
<laughs> เลยแถวนี้
ไม่ยังนั่งกับเรือ
แป้นๆเนาะอดเนาะ ไปย่าง เขาเห็ดให้เห็ดสวนเป็นอดตืด
มีบ่ มีบ่
นี่บ่อ้นเขาเราขึ้นเทิงนะบ่
ต้องผมก็ไม่มีหรอก
คุณบ่ เออ
มันเป็นบุ้งจ้ะ
นางอ้น
มาเลาะลิ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เลาะเล่นแล้วคุดจีรอ
มาเลาะ
<laughs> มาเลาะเล่นน้ำเลยเนาะก็ตั้งเลาะเล่นเนาะ ใส่เคอโบคืนนางอ้นก็คักก็ได้นะ ข่อยพัด น่า พูนไปผู้แหละเนาะ ไปย่างไปพี่น้อง มาท้องมา ท้องกับพายน้ำพายในมานำพี่น้องเลย ย่างไปกับสะอ้น คอยเบิ่งเด้อเพื่อพ่อควยมันได้
ตัวในเนาะ มันตกมาใช่ค่ะ
เออ มันบ่เห็นควายเด้อเนาะ มันลี่ได้ควายมันเนาะ มีแต่หูกิ่วกิ่วกิ่วได้เนาะ อันน่ะอ้นเนาะ
อยู่ในป่าเด้อเขาขาดได้ได้
เอ็ดขางฮะ
ใช่หน้าเพื่อเป็นไง
ทางหวยอันนั้นกะ
เหยียบค้อนขามเลย
เอาแล้วเขาจะเห็นอะไรบ้านี่ โอ้ยเหยียบโคนขามเลยบ่นี่ ได้บ่อ้น อืมเขาบอกไปทางกระหน้าพุ่นเนาะ เอาโดนะเอาแล้ว ได้บ่นี่
อ้าเนาะ
เออบ่ได้ได้มาพี่นะ
ตัดแล้วเผาถ่านเนาะ
เออ
ลุงคงก็มาเผาบ่มาเผาอยู่นี่โลด
เผาเลยรถเนาะ
โอ้ตัด
เสียดายเด้เนาะอ้นเนาะ
ตัดแล้วเผา
ไม้บักใหญ่บักใหญ่นี่ เสียดายไม้เด้พี่น้องเอ้ย ทางไปเลยทอง อืม
หน่อยมาได้อยู่บ่
ไม้พุ่นได้ ทองกับ โอ้ย ว้าคักอะไร พาตัว เออ น้ำบ่ทอง โอ้ย เพิ่มลงนี่เนาะตายห่ากันพอดีละกู เออไปวิทย์เลยพี่น้องไปมานี่ ขุดกิโลกันเฮา หน่อไม้ลายแท้ลายว่าแป้นแป้นเลยขังนี่พี่น้องเลย มาหลบพุ่นท้องพุ่นเดป้าพุ่นเขาไปเอารถพุ่นแหนงมัน เหลือแกงอีกแล้วเมื่อนี่กะ หน่อไม้จิ้มจิ้มอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อหน่อน้อยหน่อใหญ่เป็นจิ้มจิ้มอยู่ได้น่ะ เออ อันเดเออ เอา มาสมเอาได้ เสียมหาว่างไว้ก่อนก็ได้ มันอ้นหุด มันกิโล นี่คุยกิโลท้อง อ้นอ้นมีเด้อมันกิโลแถวนี่อ้น นี่นี่เอามาเสียมมามาทิมมาทิมมาคอยจะขุดกิโลก่อน เห็นขวยมันแล้วเห็นขวยกิโลแล้ว แสดงว่ามีกิโลแถวนี่เด้อพี่น้องเด้อ นางอ้นเซ็ตให้นางอ้นแล้วนี่นำล่ากิโลแล้วพี่น้องเลยนนนทองเนาะ มีอยู่เนาะอ้นเนาะ อ้น มีอยู่บ่ โอเคซะ เห็นอยู่คนเอาสมเอาในนะกระตา เอามาไม่เสียมนะ นางทองสมเอาหน่อไม้ข่อยกะสิขุดแมงกิโลเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เอามาลดนี่ ใช้แมงกิโลเฮา ได้แมงกิโลสี่หาตู้เลยกับหน่อไร่หน่อบุ้งเด้อพี่น้องเด้ออย่านางไงคนเขาก็หน้าทางคุณพุ่น โอ้ธรรมชาติคักอะไรทางนี้เนาะ ดงเลยนี่ได หากมีแต่
ต้องแทงกระยามันเสียไหนไม่เอาเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดเป็นสีแจเลยเออเออเออ แม่น เฮาบ่มีของเนาะ ทางคือทางอ้นนี่ก็ง่ายเนาะทองเนาะทางคือเราก็
เราอยากได้น้องใหม่
พุ่นสองพ่อเมียอยู่ทางพุ่นพุ่น ยุงก็มีอยู่แถวนี้ แถวห้วยแถวดง
ปิวแล้วพอดินมันแป้นเด้
ฮะ
เดี๋ยวมันแป้นว่ะ
แป้นเนาะเนาะทองเนาะ หันหน้ามาใส่เจ้าของก็ได้พี่น้อง ทายากันยุงเรียบร้อยก่อนก็ได้แจ้งแจ้ง เย็นอยู่ป่านธรรมชาติคักอะไร เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย นี่โอ้เย็นจ่อยๆเนาะทองเนาะบ่ได้ฮ้อนเลยเนาะ เย็นบ่ ได้อยู่บ่อ้น พอได้อยู่บ่ ได้อยู่ได้ทางนั้นกะแล้วระบ่ทองเฮาเออเฮ็ดจังซั่นแหละ
ได้แล้ว
ผู้ในหลุมมันเขา
พอมันหายใจได้
พอมันหายใจออกนะ เออ เปิดปาดกระตุกก่อนพี่น้องไง ฮะ ปาดกระตุกสิเห็ดหมองไว้แมงกิโลก่อน ไว้กันกับอันหน่อไม้มันสิทับกันเนาะทองเนาะเรื่อง เรื่องของเรื่องเนาะอันนี้ได้โอ้ยังไง มันมีอยู่หวยแมงกิโลอยู่แถวนี่นี่อยู่สวนเขาได้นี่ได้ อยู่ดงอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยเนี่ย
มันก็ได้สี่ตัวเนาะ
เย็นเย็น มากระไดสีตู้เฮา แม่นบ่บ่
เบิดเบิดตัวนี้ได้สี่ตัวเลย
หมดแล้วบ่เออโอเคเอาใส่เอาใส่เออแล้วใส่กระตาเลย พามันก็เจาะได้นี่พามันเจาะแน่จะน้อยหนึ่งมา เพราะมันหายใจออก หาก็ได้สี่ตูพี่น้องเอ้ย เลาะมาโจดอยากตายเนาะทองเนาะ ตัดมันเออฮันดิ เอาใส่บ่ ฮะ ยังก็ ท้าเย็น โอนว่ายังก็ว่า
ยายอุดยุงอยู่ใส่สิทาน
อันนี้ทงส่งข่อยอ่ะท้าท้า ท้าท้าทองไง โอ้ย ท้ารถท้ารูปใส่เสื้อใส่ยังใส่ตีนใส่ยังฮะ อย่าใส่เนื้อหนาเด้อใส่แต่แถวหูแถว มันสิแสบจะหน่อยเออ ใส่ในหูยันยุงกัดหูจะหน่อย <laughs> ใส่รถ
ใส่หมวกเอา
เออทาเออรูปใส่นี่นี่นี่ คือข่อยรูปรูปหลายๆบีบเอาหลายบีบหลายบีบแล้วนะมันต้องยิง
ยานมาไกล
ห่วงมันจะมดดอกมันมดเลยกัน สองมือตีรูปทั่วทั่วนั่นอะไรกันรูป เออ บีบเอาอีกมันสิเหียนะ ใส่นี่ไหม ใส่ตีนแน่ ยังทองทายากันยุงก่อนยันยุงครบพี่น้อง ยุงหลายแล้วเริ่มมีมียุงแน่เลยเนี่ย
มันจึงบุมาใกล้
ยุงจังบ่มาใกล้เฮามันเหม็นเนาะ เออ บีบลงมันนี่ฮะ บีบ บีบเลยพับไม่ให้ค่อย มันอยากมันถือคงกินเขาสิเบื่อจะน้อย แม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะไป่ะบัดนี้ครับไปหาขุดกันต่อเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิไปหาขุดแมงกิโลหาหน่อไม้หน่อมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้ก็พบกันคลิปใหม่เด้อจ้าบ๊ายบาย